สาธุสุขธรรมสวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาชม มาดู งานด้านพระศาสนาการสร้างการพัฒนาวัด เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนา ที่วัดไตรสามัคคีอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ บรรยากาศเป็นเช่นไรนะก็จะพาทุกท่านได้ดูได้ชม ในวันนี้กันเนาะในฐานะที่โยมนำพามา ก็ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube วัดเสลานาก๊อกนะก็จะขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะ สาธุสุขธรรมสวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็ได้เดินทางมาถึงวัดไตรสามัคคีอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ ชมเกาะ พญานาคใต้บาดาลที่วัด ไตรสามัคคีซึ่งวันนี้ก็ ผู้คนมาเที่ยวชมมากมายนะมาชมมากมายก็เมื่อผู้คนที่มาแล้วก็มีการบูชาดอกไม้ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอศีลขอพร ขอความสุขความร่มเย็นแล้วก็เดินดูชม บรรยากาศในวัดวันนี้ก็มีรถโม้ปูนเอาปูนมาลาดพื้น เพื่อปรับปรุงสถานที่ให้ดีให้สวยให้งามด้วยแล้วก็บรรยากาศ ก็ผู้คนที่มาเที่ยวก็พักตามร่มไม้ชายคาแล้วก็มีคลองใบใหญ่ เป็นจุดเด่นก่อนที่จะไปชมพญานาค นะทุกท่าน ก็ผู้คนมาเที่ยวมาชมก็มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส สุขกายสุขใจ ก็แล้วก็มีตรงนี้ก็มีการขายเสื้อเป็นของที่ระลึกนะจากทางวัดด้วยเพื่อเอาเงิน มาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแหล่งทำบุญของญาติโยมแล้วก็นี้ก็ที่ สร้างพญานาคเนาะพญานาคองค์ใหม่กำลังสร้างอยู่ วันนี้ผู้คนก็มากันเยอะนะที่วัดไตรสามัคคีอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษนะทุกท่านก็ ต้องภาคสดเพราะว่าใน การถ่ายคลิปนะที่วัดไตรสามัคคีก็จะมีซาวดนตรีจากทางวัดนะก็กลัวละเมิดลิขสิทธิ์ของเพลง เลยต้องใช้การบรรยายเอานะ อันนี้ก็ตรงที่พุ่มดอกไม้สวยๆก็ จะเป็นเนาะ ทางไปห้องน้ำซึ่งห้องน้ำค่อย สร้างยังไม่เสร็จ เด็กๆและก็ญาติโยมเนาะ ก็มาเที่ยวก็มีความสนุกสนานไปด้วยเนาะก็มีความสนุกสนานไปด้วย เอาเหนื่อยก็นักเหนื่อยก็พักหนักก็วางนะว่างก็เที่ยว อย่าไปอะไรกับชีวิตมากมายเนาะนี่คือคติที่เขาเขียนไว้ ที่วัดไตรสามัคคีนะก็อันนี้ก็ พาทุกท่านมาชมมารอบซุ้มดอกไม้ ที่วัดไตรสามัคคีนะทุกท่านแล้วก็ชมบรรยากาศ ของวัด ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆซึ่งวันนี้ที่วัดก็จะมีพญานาคองค์ใหญ่ มีคลองใบใหญ่แล้วก็มีเกาะพญานาคใต้บาดาลนะใต้บาดาลแล้วก็ สิ่งก่อสร้างแล้วก็มีที่สักการะนมัสการหลวงปู่สวงนมัสการหลวงพ่อมุม เกจิดังของ จังหวัดศรีสะเกษด้วยนะที่กระท่อมนะที่กระท่อมซึ่งทางวัดก็นำมาให้พุทธศาสนำลูกเหมือน นำมาให้ ลูกหลานชาวไทยชาวพุทธชาวจังหวัดศรีสะเกษได้สักการะได้กราบไหว้ก็มี นะตอนนี้ก็จะเป็นลานพญานาคเนาะพญานาค ก็จะมีเนาะพระสยามเทวาธิราชเนาะสยามเทวาธิราชหน้าศาลาการประเรียนซึ่งบรรยากาศสวยงามนะสวยงามช่วงนี้ก็บรรยากาศไม่ร้อน อากาศเย็นนะทุกท่านนะก็มาเที่ยวมาดูมาชมได้ที่วัดไตรสามัคคี อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้ก็เป็น ที่ทำงานจำหน่ายพวงมาลัยบูชาท้าวเวสสุวรรณนะท้าวเวสสุวรรณจะเป็นพวงมาลัยสีแดง เจ้าหน้าที่นะก็นำจิตนำใจอัธยาศัยไมตรีจิตใจดีทักทาย ด้วยดีนะก็บอกว่าจะนำ ที่คลิปที่ถ่ายไปลง YouTube นะครับก็ทางเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตเป็นอย่างดีแล้วก็จะเข้าอันนี้ก็จะเป็นนะ แล้วก็จะเข้าไปไหว้ กราบขอพรพระพุทธรูป หยกสีขาวซึ่งเป็นพระพุทธรูปนะ ชมถ้ำนะพุทธรูปในศาลาการประเรียนนะเป็นพุทธรูปสีขาวสวยงามมากแล้วก็พื้นในศาลาก็จะเป็นหญ้าเทียมนะสีเขียวสวยงาม ญาติโยมที่มาเที่ยวเหนื่อยแล้วก็จะนั่งพักผ่อนบางท่านก็นอนบางท่านก็นั่ง บางท่านก็กราบไหว้จุดธูปจุดเทียนบูชาดอกไม้ขอสิ่งขอพรกับหลวงพ่อหยกขาว ที่ศาลาการประเรียนนะทุกท่านก็ผู้คนก็เยอะแยะมากมายก็มีจุด ให้บูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะนำเงินที่ได้จากการท่องเที่ยวดูก็จะนำไปพัฒนาวัดสร้างถาวรวัตถุสิ่งที่สวยที่งามอันนี้ก็ พระพุทธรูปเนาะ พระประธาน เรียกว่าอาตมาเรียกว่าหยกขาวเนาะ เป็นองค์สีขาวจะมีพญานาคแล้วก็ถ้ำเนาะแล้วก็มีถ้ำพญานาคทางซ้ายทางขวาแล้วก็มีถ้ำ สีทองเรืองอารามสวยงามทีเดียว ในส่วนนี้เนาะก็เก็บบรรยากาศแล้วก็ประกอบกับ ทางวัดก็ประดับไฟแสงสี ให้ดูดีเนาะจะเป็นหน้าสีเขียวสีทองหลากหลายสีเนาะหลากหลายสีก็อันนี้ ก็ ในส่วนนี้ก็จะยังมีเสียงอยู่เนาะ ก็ ท่านที่ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็ติดตามชมทาง YouTube วัดเสลานาก๊อกนะก็จะเป็นการอนุโมทนาอย่างยิ่ง ในส่วนบุญส่วนกุศลที่เราท่านทั้งหลายนอกจากนั้นเราก็ ยังติดใจยังชมพระญาณะและพระพุทธรูปองค์สีขาว ในถ้ำที่ศาลาการประเรียนวัดไตรสามัคคีนะเพราะว่าอากาศร่มเย็นพุทธรูปดูแล้วก็นะ สบายตาสบายใจสบายจิตนะสบายจิตนะก็กราบอนุโมทนาสาธุในส่วนบุญส่วนกุศล ก็ยังชมพระพุทธรูปแล้วก็ <laughs> ญาติโยมที่มาด้วยก็ให้เซลฟี่เนาะก็จะ มีโยมพี่แล้วก็โยมคณะกรรมการวัดสะเลานาก๊อกเนาะไปเที่ยวไปดูไปชมด้วยเนาะทุกท่านหลังจากที่ลุยงานมาหลายวันหลายอาทิตย์เนาะหลังจากที่เสร็จงานเราก็ไปพักผ่อนหย่อนจิตหย่อนใจ ไปกราบไหว้พระขอศีลขอพรกันนะที่วัดไตรสามัคคีอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนี่ก็พุทธรูปหยกขาวในถ้ำที่ศาลาการประเรียนจะมีพระ พญานาค คุ้มครองอยู่นะทุกท่าน ก็ดูดีก็สวยงามชื่นตาชื่นใจเย็นจิตเย็นใจสบายจิตสบายใจนะทุกท่าน ก็ขอบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กราบไหว้บูชาจงเป็นผู้มีสติ มีธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ในใจนะอยู่ในใจ ในส่วนนี้นะญาติโยมก็พาทุกท่านดูชมนะอันนี้ก็จะเป็น EP แรกจะทำเป็น2 EP นะทุกท่าน ทำเป็น2 EP นะเพราะว่า ชอบถ่ายเก็บบรรยากาศอันนี้ก็ที่ <laughs> ให้ญาติโยมได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ ลานบุญลานธรรมนะที่ลานพระยานาคนะทุกท่าน อันนี้ก็ในส่วนนี้ก็ให้ทุกท่านได้ดูไปชมเนาะอันนี้จะเป็นของใหญ่เป็นแลนด์มาร์คแล้วก็ป้ายเนาะจุดเซลฟี่เนาะของ ญาติโยมที่ไปดูไปเที่ยวนะก็นี่ก็ ที่เกาะนาคาเมืองบาดาลวัดไตรสามัคคีจะมีพญานาคองค์สีเทา ที่สวยงามมีน้ำพุ เขียวมรกตสวยสดใส จากการผลิตจากการตกแต่งที่สวยงามนี่ก็องค์พญานาคที่กำลังสร้างขึ้นใหม่ ใต้ต้นจามจุรีนะเป็นร่มเงานะทุกท่าน แล้วก็มาชมนะ เกาะพญานาคนะเกาะพญานาคนะ ที่สวยงามซึ่งก็มีพุทธรูปยืนพุทธลีลานะก็ มีพญานาค